ตาเล็กเนี่ยมีทองหนักห้าบาทในตัวใช่ไหมเป็นสร้อยทองกับเลสข้อมือ
ค่ะ
ก็เอาไปขายเรียบร้อยแล้วนะได้เงินมาเกือบสองแสนก็กะจะโอนเงินไปให้ไอ้มิจฉาชีพแล้วคือตอนหลังตาเพิ่งมารู้ว่ามันคือมิจฉาชีพตอนนั้นเกิดเอะใจก่อนจะโอนไปเนี่ยเฮ้ยเดินไปถามตำรวจที่โรงพักก่อนดีกว่าตำรวจบอกว่าตาไม่ต้องโอนไปเลยนะตาโดนหลอกแล้วมันคือมิจฉาชีพนี่ครับตาพิมาศนะครับหรือว่าตาเล็กทุกนิโรธนะครับอายุแปด
อา ค่ะ
โชคดีมาก
สิบเจ็ด
ๆ เลย
มาที่โรงพักนะครับเงินเป็นตับๆเลยเห็นไหม
ค่ะ
สองแสนน่ะทั้งหมดอ่ะ
อืม
นี่ครับหอบเงินมาที่โรงพักสภ.เมืองนนทบุรีครับไม่ได้เอามาให้ตำรวจนะ <laughs> เอามาบอกว่าคุณตำรวจเนี่ยจะโอนไปดีไหมปลายทางก็บอกให้ตาเนี่ยโอนไปให้หน่อยครับตาเอะใจไงโชคดีมากๆเลยนะครับ
โชคดีมาก ๆ
ตาเล็กบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่ามีคนเอาชื่อตาไปเปิดบัญชีม้าแล้วเดี๋ยวจะมีทั้งเจ้าหน้าที่ปปงกรมสรรพากรแล้วก็ตำรวจเนี่ยโทรไปชี้แจงกับตานะถึงข้อระเบียบต่างๆนะครับแต่ตาเนี่ยต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบก่อนอ่ะถ้ามีสองแสนก็โอนมาสองแสนก่อนก็ได้มาตรวจสอบดูว่าเป็นเงินที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าเดี๋ยวตรวจสอบเสร็จจะโอนคืนให้พร้อมค่าเสียเวลาด้วยเป็นการชดเชยไปอีกทางหนึ่งตอนนั้นครับตาเล็กก็เชื่อสนิทใจเลยรีบเอาสร้อยทองที่มีอยู่ในตัวครับสร้อยทองหนักสามบาทเหล็กข้อมือหนักอีกสองบาทรวมกันแล้วห้าบาททองคำไปขายที่ร้านทองได้เงินมาเกือบสองแสนครับแล้วก็บอกว่าเตรียมจะไปถอนพันธบัตรที่ซื้อไว้อีกหลายสิบล้าน
โอ้โฮตา
โอ้ยตาเล็กทำไมรวยอย่างนี้อ่ะ
แต่ตอนนี้
ผ้าคีริ้วห่อทองนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ทุกคนรู้ว่า ล้างประเทศแล้วนะว่าตารวยเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะ
เออแต่ตาบอกว่าไม่ได้เป็นเงินสดไง
อ๋อ
มันอยู่ในพันธบัตรหลายสิบล้านนะครับ
อืม
เตรียมจะไปถอนมาแล้วก็โอนไปให้มิจฉาชีพอ่ะแต่ตอนเดินเดินอยู่นึกเอะใจสงสัยขึ้นมาว่าสมมติว่าสมมติว่าเป็นคนผิดจริงก็ต้องไปบอกตำรวจนะดิ
ใช่ ตาเก่งมาก
ใช่ป่ะก็ต้องไปถามตำรวจว่าตาผิดจริงหรือเปล่า
ชอบ เลี้ยวเข้าโรงพักเลยทีนี้
เออเลี้ยวเข้าโรงพักเลยทีนี้ครับตำรวจก็บอกว่าคุณตาคิดถูกแล้วที่มาที่โรงพักก่อนเพราะว่าถ้าโอนไปเนี่ยเกลี้ยงแน่นอนไปฟังเสียงตาเล็กนิดนึงครับ
เออ ค่ะ
เนี่ยผมไม่เฉลียวเฉียวใจว่าทำไมต้องเอาทองไปขายด้วย แล้วทำไมมันบอกว่าถ้าเผื่อว่าบัญชีผมว่ามันมีบัญชีม้าอยู่เนี่ย
ครับ
ซึ่งผมไม่เคยเปิดเลย
อ่า ถูกต้อง
แต่มันบอกว่ามีคนไอ้ชื่อนายอะไรไม่รู้
อืม
บัญชีไอ้นั้นน่ะบัญชีม้าน่ะมันมันถูกจับ
ครับ ครับ
แล้วมันก็ทัดซัดทอดมาผมเออมันซัดทอดมาผม
อ่ารู้อันนี้ ครับ แล้วตอนเนี้ยตาเล็กมาโรงพักเนี่ย ยังไม่ได้โอนเงินเพราะอะไรถึงยังไม่โอนเงิน
ผมว่าเฉลียวใจตอนที่มันให้โอนผมไปหาหามันที่อุดร
อ่า ครับ
ผมก็เอ๊ะเดินเดินไปผมมานั่งคิดถึงตำรวจ
ครับ อืม
โอ้สุดท้ายดีกว่าจะติดคุกก็อะไรวะเพราะเราไม่ได้ทำผิดอะไร
หาตำรวจดีกว่าสบายใจ
เออมาหาตำรวจก่อนดีกว่าทางตำรวจจับผมติดคุกผมไม่ว่า
อืม ครับ
ถ้าผมผิดจริง
โอ้คิดถูกมากเลยนะ
จริง
ที่เลี้ยวเข้าโรงพักก่อนนะครับ
เกือบไปแล้ว
เกือบแล้วเชียวคือเบื้องต้นเนี่ยสองแสนที่ไปขายทองได้เนี่ยสงสัยเกลี้ยงแน่นอนครับ นี่ตาเล็กก็ยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจแล้วก็นักข่าวที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยนะอูบอกว่าขอบคุณมากเลยนะไม่งั้นเนี่ยไอ้เงินก้อนนี้เนี่ย
อืม
หายไปหมดเลยแน่เลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
อย่าตกเป็นเหยื่อนะ ข่าวนำเสนอกันทุกวันนะเรื่องโดนหลอกแบบนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะอู้แล้วก็เหยื่อมักจะเป็นคนแก่แต่ตาเก่งมากค่ะชื่นชม
อืม เนาะ
นะคะ แต่ตอนนี้ข่าวทั้งประเทศรู้แล้วว่าตารวย
<laughs>
<laughs> ระวังด้วยนะตา หาตำรวจไว้ก่อน มีอะไรหาตำรวจไว้ก่อน แบบนี้เลย
ตามีให้ยืมห้าหมื่นไหม
มิตรค่ะ
<laughs> เป็นมิตรจริงๆไม่ใช่มิจฉาชีพ
เอ อมิตรภาพที่สร้างขึ้นได้นะ
นะ